ไปที่สถานการณ์ของทะเลจีนใต้กันบ้างนะคะ การเผชิญหน้ากันระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ที่ทะเลจีนใต้ ยิ่งตอกย้ำถึงความเป็นจุดว่าไฟในเรื่องของข้อพิพาททะเลจีนใต้ แล้วก็กำลังลากให้ประเทศอื่นๆนะคะ เข้ามาร่วมวงความขัดแย้งด้วย
วิวาทะระหว่างฟิลิปปินส์ จีน สหรัฐ และนานาชาติปะทุขึ้นในช่วงเวลานี้เกี่ยวกับ2เหตุการณ์ในทะเลจีนใต้ ซึ่งเกี่ยวข้องกัน เรือยามชายฝั่งของจีนฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าใส่เรือเสบียงของฟิลิปปินส์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ฟิลิปปินส์ไม่พอใจ ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์ยืนยันในอธิปไตยและระบุว่าเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศ
We continue to assert our sovereignty. We continue to assert our territorial rights in the face of all of these challenges and consistent with the international law and UNCLOS especially. So that is always been our stand, and that will. But we still have to keep communicating with the Chinese government, with President Xi, with Beijing. We still have to keep communicating with them because we need to really come to a conclusion.
จีนตอบโต้โดยทวงคืนซากเรือรบที่เกยตื้นลำนี้ ซึ่งเป็นซากเรือรบผุพังตั้งแต่ยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เรือที่เกยตื้นอยู่บริเวณแนวปะการังที่ทะเลจีนใต้ เรือลำนี้ถูกทิ้งไว้ตรงแนวปะการังบริเวณนั้นตั้งแต่ปี 1999 โดยฟิลิปปินส์ต้องการให้เป็นที่มั่นทางทหารในพื้นที่ทะเลจีนใต้ ซึ่งเท่ากับการท้าทายการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ทะเลจีนใต้โดยประเทศจีน ทั้งสองเหตุการณ์สะท้อนความเป็นจุดว่าไฟในพื้นที่ทะเลจีนใต้ และคู่ขัดแย้งที่ขยายวงไปไกลกว่าสองประเทศ พื้นที่ทะเลจีนใต้ถือเป็นพื้นที่เปราะบาง หลายประเทศอ้างกรรมสิทธิ์ และมีปัญหาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนระหว่างจีน บรูไน อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม รวมถึงไต้หวัน ยุคของประธานาธิบดีมาโกส จูเนียร์แห่งฟิลิปปินส์ความขัดแย้งดูเหมือนจะหนักขึ้นเมื่อเทียบกับยุคของอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ เพราะฟิลิปปินส์กล่าวหาจีนเรื่องรุกราน และฟิลิปปินส์ใกล้ชิดกับสหรัฐมากขึ้นในเชิงความมั่นคง สหรัฐ สหภาพยุโรป ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ร่วมกับฟิลิปปินส์ประณามการกระทำของจีนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เรื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ใส่เรือเสบียงของฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นช่วงที่เรือเสบียงจะนำอาหาร น้ำ และเชื้อเพลิง ไปส่งให้ทหารที่ประจำอยู่ที่ซากเรือ BRP Sierra Madre ที่เกยตื้นอยู่ที่หมู่เกาะสแปรดลีย์ ก่อนหน้านี้จีนเรียกร้องมาตลอดให้ฟิลิปปินส์ลากซากเรือออกไป ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำฟิลิปปินส์กล่าวหาสหรัฐว่าให้การสนับสนุนฟิลิปปินส์ให้ใช้ซากเรือเพื่อเสริมกำลังกองทัพ แถลงการระบุว่าทะเลจีนใต้ไม่ใช่สวนสัตว์ซาฟารีที่ประเทศนอกภูมิภาคจะเข้ามายุ่ง กระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวหาสหรัฐว่าข่มขู่จีนด้วยสนธิสัญญาป้องกันประเทศกับฟิลิปปินส์ สหรัฐไม่ได้เป็นประเทศที่อ้างกรรมสิทธิ์เหนือทะเลจีนใต้ แต่ก็ย้ำมาตลอดว่าทะเลจีนใต้สำคัญสำหรับผลประโยชน์แห่งชาติของสหรัฐ และอ้างถึงสนธิสัญญาป้องกันประเทศร่วมกับฟิลิปปินส์ด้วย เมื่อวานนี้รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐลอยด์ออสติน ย้ำถึงพันธมิตรที่แข็งแกร่งระหว่างสหรัฐและฟิลิปปินส์ในการ คุยโทรศัพท์
Action as an instrument of national policy.
กับรัฐมนตรีกลาโหมของฟิลิปปินส์
Now, if they do not take their word,
กิลเบอร์โต ทีโอโด โรจูเนียร์
our word for it,
ออสตินระบุถึงสนธิสัญญาระหว่างสองประเทศ สหรัฐระบุว่าจะปกป้องเรือลาดตระเวนและกองกำลังต่างๆในกรณีที่ถูกโจมตีด้วยอาวุธ ซึ่งรวมถึงเรือยามชายฝั่งในทะเลจีนใต้ด้วย จีนอ้างกรรมสิทธิ์เหนือทะเลจีนใต้เกือบทั้งหมด โดยรวมถึงแนวสันดอนเซคันโทมัสโช ซึ่งเป็นสันดอนที่ซากเรือเกยตื้น เมื่อ 7 ปีที่แล้วศาลอาญาระหว่างประเทศที่กรุงเฮกตัดสินว่าการอ้างกรรมสิทธิ์ครอบครองของจีนไม่มีกฎหมายรองรับ ทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีน ปฏิเสธผลการตัดสินของศาลหลายครั้ง เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยระบุว่าการอ้างผลตัดสินเกี่ยวกับทะเลจีนใต้คือเกมการเมือง โดยอ้างกฎหมาย ทั้งหมดสหรัฐอยู่เบื้องหลัง ทางจีนระบุว่าการใช้เรือฉีดน้ำครั้งล่าสุดนี้ก็คือการเตือน และใช้ด้วยความระมัดระวังและสมเหตุสมผล และย้ำว่าฟิลิปปินส์จะต้องลากเรือออกไปตามคำมั่นที่ได้ให้ไว้ ซึ่งฟิลิปปินส์ก็ปฏิเสธว่าไม่เคยสัญญาไว้กับจีน